ទូរស័ព្ទគាត់នេះដីចូល
អេមកស៊ីដល់ណានេះដាក់មកកបាត់ងាប់លើវីដេអូគេនោះ
ផ្ទះចេះហ្នឹងឆក់ចេញមកផ្ទះថ្ម
មិនជាប់វាមានកលឹះវាតែយើងលាក់អញ្ចឹងវាមិនជាប់មិនធ្លាក់ណា
មកទៅមិនដកទៅដាក់ទៅ
មកមកមកនេះលាងមកមកគោរពអញទៅ
តាមដល់តែដំវាមិនว่าទិញម៉ូតូអូនណាត់ណាដល់ពេលចុះឡើងហើយមានលេងដល់ទិញម៉ូតូទេ
ដំដំដំទៅនេះនេះបកនេះចេញសិនដំចំកាមេរ៉ា
វាយទៅហ្នឹងវាយចូលសួរកន្លែងនោះផងសួរអាសួរមួយលក់ថាបរិយមកដល់ហើយយក
ម៉ូតូជាប់ប្រាំងម៉ូតូ
និយាយលឺទៀត
ខ្ញុំលឺហើយ
សួរបងធំហ្នឹង
បានជាប់ប្រាំង
មើលមើលភ្លើងក្រោយភ្លើងហូត
ជាប់ហ្នឹង
តូនឹងជាប់ប្រាំង
ភ្លើងចឹងរហូតเราไม่ต้องมีประซุมคนประซุมการอะไรเลย
តលឿងមិនតាន់ចង់ទៅហង
อันนี้ชูรสนะเราสกินนัวๆเลยชูรส
វាយមិនបញ្ចូលសលេងខ្លួនឯងតែមិនបាក់ស្ដាប់
និយាយទៅជឹកល្បីនិយាយទៅយកល្បី
อันนี้น้ำตาลปิ๊บ
ដូចភូមិអញ្ចឹងហើយនិយាយ
និយាយលេងសើចអីអូនវីដេអូបងថតខ្យងស៊ីរបស់គេហ្នឹងឡើង500 review ណា3ថ្ងៃចាំមើលតែ4ថ្ងៃ1000 review
เราทำแบบ
review សាហាវសាហាវណា
เราทำแบบบ้านๆឃើញមួយនោះហ៎មី
ก็สำหรับการอธิบายอาจจะไม่ค่อย
น้ำปลา
แข็งแรงเท่าไหร่นะครับพี่น้องแต่ก็เราดูวิธีการทำได้นะครับ
มาดองอย่าละอ้อ
ចាឡស្លការី
អឺភ្លេចចាំស្អែកខ្ញុំដាក់ឲ្យគាត់
เราดูเทคนิคนะครับ วิธีการนะครับทำนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับทำแล้วอร่อยมากเลยนะครับ เครื่องถึงจริงๆนะครับ ถ้าคนไปชมอยากจะลองชิม อยากจะลองทำในสูตรนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำก็ค่อยๆดูคลิปนะครับพี่น้องค่อยๆดูคลิปนะครับ
អឺណាទេប្រាប់
เราก็จะค่อยๆทำ
អញតំឃើញតំ
ทีละอย่างนะครับ
គាត់ថាស្លការីគាត់ចង់ហូប
ไปទៅ
สำหรับวัตถุดิบก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากนะครับพี่น้อง
អាណាត់ដូច ពិបាកដល់ អាន
ใช้ค่อนข้างไม่ค่อยเยอะมาก
វា ចង់ទៅមែនទេ ណានេះ
ก็จะมีน้ำตาลปี๊บกับ ชูรสและก็น้ำปลานะครับพี่น้องแค่นี้แหละครับผสมกัน และก่อนจะเราเอามาผสมกันเราก็ตำ พริกจันดานะครับพริกแดงจัน พริกจันดาแดงนะครับโอ้ยเอ้ยจำกัดจอ พริกแดงจินดากับกระเทียมนะครับ
กินแตงไหม
เราเอามาคลุกนะครับ
กินเปล่า
เอามาคลุกจน
ฮะ
มันละเอียดนะครับพี่น้องครับ
ไม่กินเดินมาทำไม
กินอะไรอ่ะ
เราก็คอยดูนะครับ
กิน
ตอแหล
ไปต้องแหล
นัดนั่นแหละ
ดูไอ้ไปต้องแหล
มันตอแหลไหม ฮะ
ไปต้องแหล
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม
มัมมีตอแหลไหม
มันไม่ต้องแหลแล้วอ่ะ
โอ้
อยากจะฝากให้
ย เอ้ยเอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
คนผู้ชมนะครับ ได้
ยุ่งไม่ได้
ติดตามนะครับ
กินไหมเนี่ย
แล้วก็แชร์นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นอยู่ข้างล่างคลิปด้วยนะครับ
กินไหมนะนะเปาะให้ ฮะ
อันนี้เขาใส่
ถ้า
ปลาร้าอย่างเดียวอันนี้
ครับจะเป็นกำลังใจนะครับ
โอ้ปลา
เพื่อจะได้มี
น้ำปลาร้า
กำลังใจถ่ายคลิปวิดีโอดีๆนะครับ เพื่อเอามาเปล่งปั้นให้ คนผู้ชมได้รู้
ไม่เอาลูก
กินไม่ได้
นะครับ เทคนิคบ้างในการทำ
นมขนมอ่ะเอาข้าวโพดอยู่กินไป
นะครับ กับข้าวนะครับผม ทำกินเองนะครับสดแบบ
เอา
บ้านๆนะครับ
เปาะแล้ว
ผมยอมรับเลยนะครับเขาทำอร่อยจริงๆนะครับ
เอา
เคยไปกินข้างนอกกับกินเจ้านี้คืออร่อยครับเจ้านี้ทำอร่อยกว่านะครับ ยอมรับจริงๆครับพี่น้องยอมรับทอง
ไป
ดอมเวียเลย
เราก็จะ
มันได้อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเราจะ
ทำปูดอกปูอัดปูมา
คลุกให้มันละเอียด
ผูก
ยอมรับ
ไปวิน
ตรงตรง
คลุกนั่นแหละภาษาไทยคลุกนั่นแหละ
บักหนัดบักหนัด บัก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 
ต้นไอ้เปล่า
บักหนัด
ดูเทคนิคในการทำนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า
หนัด มาก
เมนูนะครับ ต้ม ยำใช่ไหมอะไรนะ
ยำปูมา
ยำปูมานะครับพี่น้องเขาเรียกว่ายำปูมานะครับ
โอ้หนัดเอ้ยเจ็บทำจริงๆเลย
ดูเทคนิคในการทำนะครับ
เจ็บท้องทรมา
ให้มันอยากดำไปเจ้าเครื่อง
น
ไทยของไทยมา อันนี้ตัวอ้วนเลย
นั่นแหละ ตัวสดๆมากครับพี่น้อง
โลละร้อยเอง อยู่เพชรบุรี
สดมาก ใหญ่มากด้วยนะครับพี่น้องครับ
ไปไงเนี่ยมากโลมรอย แต่เก็บบัตรโตไปแล้ว
บักหนัดเอ้ยบักหนัด
โลเอ๊ะอะไรนะโลนึงโลละร้อย
เออมากโลมรอยโอ้ย
โอ้ พอดีกินเลยเนื้อเยอะมาก ยำปูมานะครับ คือเราไปซื้อ ปูมามา
จะทำมา
ลอยเดียวเองนะครับพี่น้อง ได้ประมาณ 5-6 ปูมานะครับได้มาเยอะอยู่
ตัว
5-6 ตัวนะครับ อันนี้ถ้าเราไปซื้อตลาดนะครับพี่น้องได้แค่ 2-3 ตัวใช่ไหม ก็ประมาณ 70-80 บาทไปแล้วเนี่ยถุงละเท่าไหร่ 120 ก็มีใช่ไหม ผมก็จำราคาไม่ได้นะแต่ปูม้าราคาอาจจะแพงหน่อยใช่ไหมครับ ให้เราทำกินเองร้อยเดียวอิ่มเป็นครอบครัวเลย ง่ายๆครับ
เป็นไม้ก็เป็นอย่างนี้แหละชูเป็นฟอง
ค่อยๆดูนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวนี้ครับ
โอ้ อะไรบุญ โอ้ยอะไรอ่ะ
เยอะ ปูมา
ปูมา
หมูไหม
อย่ากินบ่
อะไร
โอ้ดูเนื้อมัน
อะไรอ่ะ
ดูสิ
อะไรอ่ะ
เนื้อเยอะเลยเห็นไหม
มันไม่ได้อะไรอ่ะ
โอ
ปูมา
้ สุดยอด
ผู้มาเหรอ
ยำปูมากินไง
ครับ
ดูสิมันดูมัน
ครับ
ตายย้อยอ่ะไม่ตายอ่ะวะ
เนื้อนะดูสิ
ไม่ตายอ่ะ
ดูเนื้อ
ดูตีตาย ไม่ตายมัน
เนื้อเยอะมาก พูดจริงๆครับเนื้อเยอะมากจริงๆครับ
แล้วก็
อันนี้ถ้า เราทำเองนะครับกินได้เยอะ
โอ้โอ้โอ้
กินได้เยอะจริงๆครับพี่น้องครับ
พอมีสไลด์ได้เป็นดูสไลด์แดงมาดังตึ๊ก อ๋อ
พี่น้องครับ
ผมช่วยไปเป็นมั้ง หมดไอ้ดูแสง
เราจะมาชิมน้ำมันนะครับน้อง ลงไป
มันมีจ้าอะไรอ่ะ
แต่มอง
ไปได้เต้าวีละโมง
มันมีอะไรจ้า
อันนี้มะม่วงกับอะไรอะ
มะม่วงป่าแตง
បរិយ
หอมแดง
ป้ามัน
គាត់យកតែ គាត់មានលុយថ្ងៃ25មិនឲ្យ គាត់យកពីរសិន ទៅឲ្យ
ดูดิอะไรมะม่วงก็ดอยอ่ะ
กระจุกอันนี้ใส่เกี่ยว
និយាយគ្នាហើយ
น่ะ
700
หอมแดง ครับผักชีแล้วก็
น่ะ
เอามา
มีคนช่วยด้วยอ่ะ
สำหรับ
มันมีตาดี
วัตถุดิบที่เราต้องใช้แล้วมามีครับ
ไอ้ป้าไทย
เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็จะมีหอมแดงนะครับก็มะม่วงซอยนะครับชิ้นเล็กๆนะครับก็จะมี ผักชีนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ
ใบตังโอ
มันไม่ตายตาย
ใบตังโอ
ใบตังโ
แล้ว
ครับ
อ
ตายแล้ว ตายไปโอ้โห
<coughs> แล้วก็เทลงไปนะครับพี่น้อง
ตายไปแล้ว
กินแบบบ้านๆใช่ไหม
อันนี้ ครับอันนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆกับ
ตายอ่ะ มามี
ส้มตำเหมือนกันเลยครับพี่น้อง
ตายมามี
นี่ถ้าดองตลาดเนี่ย500-600มั้งเนี่ย
ครึ่งหม้อเลยนะครับพี่น้อง
เราไปกินอยู่ในร้าน
ตา
สองไม่ตัวนึงเนี่ยเขาตัดเป็นสองท่อน
อ่ะมามีตาเนี่ย
เคยไปซื้อตล
ตัวครึ่ง
อ่ะ
นี่แหละ
มามีดูเตี้ย
120 บาท
ตายเหรอ
เห็นไหมพี่น้องตัวเดียวเนี่ยนะที่เมื่อกี้ผม พูดไปแล้วครับแต่ก็ไม่ค่อย
โอ้
ประมาณนี้
ได้รู้
แล้วก็ไม่มีเนี่ยมีตาอะไรมะม่วง
ครับ
อันนี้เนื้อล้วนๆเลย
ได้ไหมอ่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่อ่ะ
น่ากินไหม
น่าจีแล้วอ่ะ
มามีทำอร่อยไหม
อันนี้เราคือซื้อมาแค่100 เดียวครับ
มามีอร่อยอ่ะ
ตัวที่ทำนี่
พี่น้องครับ สำหรับมะม่วงเราก็ไปเก็บข้างบ้านนะครับ เราซื้อแต่ ปูปลากับหอมแดงแล้วก็ใบตังโอนะครับ สำหรับกระเทียมอะไรเราก็มีเองทุกอย่างแล้วนะครับ กินได้เยอะมากครับ
น่ากินไหม น่ากินอยู่ใช่ไหมน้องนัท มันเข้าเครื่องก่อน
มามีต้องอะไรอ่ะ
เราก็ค่อยๆนะครับพี่น้อง
มามี
ฮะ
ค่อยๆคนนะครับให้เครื่
เอาอะไรอ่ะ
มันมีทำกับข้าวอยู
องกับปู่มากับ วัตถุดิบทุกอย่างที่เราได้เตรียมเอาไว้ผสมนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องครับ
ให้หนู ให้ยอมไปไอ้โจ๊กนี่สิ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์
ดูดิไปยายหนาวเนี่ย
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆจะช่อง ไว้ที่วาซามด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมนะครับ
แล้วก็ใส่ถ้วยดิ ใส่ด้วยไปเสิร์ฟถ้วยละ
อ่ะต่ออีกนิดนึงนะครับพี่น้องครับเราจะใส่ถ้วยมันดูดี
600 นัดลงก่อนลูก
ลงมาลงมา
หน่อยครับ อันนี้คือ
เอาลงมาเจ้าค่ะ
นี่แหละครับทำเสร็จเลยนะครับ
เร็ว
สำหรับครัวง่ายๆของไวทิวาซามนะครับผม
โอ้ย นี่ จะลงมาทางนี้เนี่ย
ให้นัดลงก่อน
สุดยอดมากเลยนะครับพี่น้อง
นัดลงก่อนคร
เมื่อกี้เราก็ได้ชิมไปัแล้วนะครับ
บ
อัน
นัดโดนกองนั่นน่ะ
นี้เลย
หนูกินไม่ได
ឲ្យ វាចោះមកស្រូ បក៏វាមិនចោះ
้
ฮะ
เห็นไหม ใส่จานเลยนะครับ
ណា
น่าทานไหมนะครับ สดเซฟอร่อย ถึงใจ เนี่ยถ้าเราไปซื้อตลาดพูดจริงๆครับก็จะประมาณ200-300นะครับ200-300นะครับ
อย่าเล่นไฟนะเดี๋ยวนานาตีเลยนะ
เราก็เทน้ำไปเลย
เทน้ำลงด้วยนะครับ เขาเรียกว่ายำปูมาใส่มะม่วงนะครับ
หวาน หวานหวานหวาน
เราไปดู วิว
หวานนี่แหละหวานหวานหวาน
สวยๆบ้านฉัน
มันដាក់កន្លែងណាភ្លឺធំ
หวานหวาน
บ้านน้อยสะอาดครับ กี่ทอดถึงจะเอง
หวาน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 
នេះ
ตน้องโฮปร้อยนะโจกำรา
នេះซื้อมาแล้วจ้า
ដាក់ហើយ
នេះដាក់នៅ
បាយណា ណា
ចេះ ខា
ដាក់ដល់ស ឡហ្នឹង
เดี๋ยวนี้เราก็จะใส่เพิ่มถั่วนะครับ
ខាហ្នឹង គេទៅដាក់ ហ្នឹង
เขาเรียกว่าถั่วไรนี่
អូគេទៅអស់ហើយណាស៊ីអស់ហើយឡើយនេះ ធ្វើធំ
ตัวนี้
ខ្ញុំ
ហ្នឹង
เขาเรียกว่าถั่ว
ភ្លេចមក ស៊ីថ្ងៃខ្ញុំបានទេគេស៊ីទេ
ស៊ីអស់ហ្នឹងមកបាច់
อันนี้ถั่วอะไร
ខួខួ
อ่ะ
ធួខេម
เราก็จะใส่ถั่ว
เขาเรียกถั่วเค็ม
เค็มลงไปด้วยนะครับพี่น้อง
អូភ្លេចហៅ ហៅវា តិចទៅ
គាត់ មកហូបខ្ញុំ
ហៅវាចូល ទៀតទៅ
ហាគេ បាច់
หนักเอ๊ะ
អត់ឲ្យនឹងបាច់ហៅ
ប៊ូ
โอ้แต่บัวครับ
ប៊ូវាមិនចេះញ៉ៃទេ
បាច់ហៅ
មើលចរិតនឹងឯងចឹង
ខ្ញុំវាអញ្ចឹងវាអាក្រក់រសជាតិ
បានមានជួចងាប់
ครับพี่น้องครับ
ឲ្យលុយខ្ចីអស់100 200
មិនដូចជាឲ្យខ្ចីទៅខ្លួនឯងខ្ចីតាគេទៅ
ครับ
មួយយ៉ាងដែរ
มาทานด้วยกันได้เลยครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
លុយខ្ញុំ100នៅកប៉ៅបាត់តាណា ឆ្ងល់
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับ
ខ្ញុំ បានទៅ យក ទេ
អូយឈីមខាទៅផងឯង
ឡាប់ឡាប់ទៅលេង។